สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมที่ดินเป็นสวนยางนะครับ ขนาด 20 ไร่ 2 งาน 3 ตารางวานะครับ อยู่แถวตรงไหนนะครับคุณโอ๊ต
หนองโพงครับบ้านหนองโพงครับแถวทางเกวียนนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ครับผมไปชมกันเลยครับ นี่นะครับทางเข้าทางคอนกรีตนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเข้าทางเลี้ยวขวาแล้วนะครับ ทางก็จะ ห่างตลาดสามย่าน 8 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ห่างจากถนนบายพาสเลี่ยงเมืองแกลงนะครับ อยู่ประมาณแค่ 5 กิโลเมตร แต่ถ้าเราจะออกทางหนองกันเกานะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ 4.7 กิโลเมตรนะครับ ออกเส้น 344 นะครับ
ทางนี้เป็น
ทางที่นี้เป็นไงครับคุณโอ๊ต
ทางสาธารณประโยชน์นะครับ สามารถเข้าออกได้ตลอดไม่มีปัญหานะครับ
ครับผม
ตามโฉนดเลยครับ
เป็นทางสาธารณะพุ่งเข้าที่ดินเราเลยนะครับ
ครับนี่ก็จะมาถึงที่ดินเราเลยนะครับ
ครับผมมีหลักเขตชัดเจนครับผมก็จะมาถึงที่ดินเราเลยสวนยางจะอยู่ด้านหน้านะครับ
นี่ตรงหน้านี้เลย
นั่นแหละครับสวนยางจะอยู่ด้านหน้าเลย
โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปดู คลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับรายละเอียดของแปลง
สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสวนยางขนาด 20 ไร่นะครับ อยู่ใกล้ตลาดสามย่านนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เดี๋ยวเราไปชมนี่นะครับ ด้านหน้าทางเข้าก็จะติดถนนคอนกรีตนะครับ เข้าจากถนนคอนกรีตมา 100 เมตร ก็จะมาถึงสวนยางแล้วนะครับ ด้านในเดี๋ยวเราไปชมสวนยางกันเลยครับ ครับผมแล้วเราก็มาถึงสวนยางขนาด 20 ไร่ 2 งานนะครับ ก็เป็นยางอายุ 15 ปีขึ้นนะครับ อยู่ใกล้ตลาดสามย่านห่างตลาดสามย่านประมาณ 8 กิโลเมตรครับผมห่างถนนบายพาสเลี่ยงเมืองแกลงนะครับ 5 กิโล แต่ถ้าเราจะออกไปทางเส้น 344 ถนนหนองกันเกานะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 4.7 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงจากโดรนนะครับ ครับส่วนราคาก็จะอยู่ไร่ละประมาณ 500,000 บาทนะครับ ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของที่ได้นะครับ ต้นยางสามารถนำไปขายเพิ่มราคา แล้วก็เหมือนได้ที่ราคาต่ำลงไปอีกได้เลยครับผม ในที่ดินเราก็จะประกอบไปด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็น้ำประปาไฟฟ้าเราจะถึงที่แล้วนะครับ มีเสาไฟปักมาถึงที่ดินเลย ประปาก็ถึงที่นะครับ เราสามารถ ต่อเข้าที่ดินได้เลยครับชัดเจนครับผมโฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ2ใบ สามารถโอนได้เลยครับ